การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปลุกกระแสไทยเที่ยวไทย เปิดตัวโครงการเที่ยวไทยเท่ เทรนด์ใหม่เที่ยวไทย ชวนคนไทยออกแบบความเท่ทั่วไทย สร้างทัศนคติและแนวคิดให้นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ภายใต้แนวคิด ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เปิดมุมมองใหม่ต่อการท่องเที่ยวไทย ที่สามารถสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ได้ไม่น้อยกว่าการเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ กระตุ้นให้คนไทยเดินทางเข้าไปสัมผัสและมีส่วนร่วมกับประสบการณ์อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละท้องถิ่นของไทยอย่างลึกซึ้ง จนเกิดความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เที่ยวไทยเท่มีเป้าหมายมุ่งสร้างรายได้จากไทยเที่ยวไทยเชิงคุณภาพ เน้นเพิ่มการจับจ่ายใช้สอยในท้องถิ่น กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวไทยได้ตลอดทั้งปี พร้อมปลุกกระแสคนไทยตื่นตัวเที่ยวในประเทศมากกว่าไปเที่ยวต่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาว เพื่อให้คนไทยเที่ยวในประเทศมากขึ้น จากปกติที่มีการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะดึงกลุ่มคนไทยที่วางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวในประเทศแทน ตั้งเป้ารายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่ผ่านมา เกิดการรับรู้ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านคน และสร้างทัศนคติที่ดีต่อการท่องเที่ยวไทย พร้อมกันนี้ยังดึงคนรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียง สร้างแรงบันดาลใจด้านการท่องเที่ยวผ่าน สิบ เท่เซตเตอร์ นำโดยนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ กันสวัสดิวัฒน์ณอยุธยา สองพี่น้องธนาพัฒน์ฉัตรบริรักษ์ ครูลูกกอล์ฟติวเตอร์สุดฮอต เชฟก้อง ก้องวุฒิชัยวงศ์ขจร บล็อกเกอร์สาวสวย ไอซ์ภาวิดา ชาชนิชาบุญพานุวิจิตร แฟชั่นนิสต้าสายมินิมอล และอื่นๆอีกมากมาย จัดทำสกู๊ปเที่ยวไทยเท่จำนวน เก้า ตอน นำเสนอประสบการณ์หรือไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ๆ จากคนรุ่นใหม่ในกระแส Gen Y และมีความสนใจเฉพาะทาง คาดว่าปลุกกระแสเที่ยวไทยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังมีกิจกรรมเที่ยวเมืองไทยแบบไหนที่คุณคิดว่าเท่ที่สุด เพื่อไปค้นหาความเท่จากทั่วเมืองไทย กระตุ้นการมีส่วนร่วมและมอบรางวัลอย่างต่อเนื่อง ลุ้นรับรางวัลเที่ยวไทยเท่จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อาทิ บัตรโดยสารเครื่องบินภายในประเทศ ที่พัก และของรางวัลอื่นๆมากมาย เพียงโพสต์ภาพตัวเองกับแหล่งท่องเที่ยวในเมืองไทย ที่คิดว่าเท่ที่สุด ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram และตั้งค่าให้เป็นสาธารณะ แท็ก Facebook Fanpage เที่ยวไทยเท่ หรือ แอทเที่ยวไทยเท่ใน Instagram พร้อมใส่ แฮชแท็ก เที่ยวไทยเท่ และสถานที่ในภาพถ่ายลงในคำบรรยาย เช่น แฮชแท็ก เที่ยวไทยเท่ แฮชแท็ก อ่าวคุ้งกระเบน แฮชแท็ก จันทบุรี หรืออัปโหลดภาพเพื่อร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ เที่ยวไทยเท่ ดอท คอม พร้อมแชร์ภาพลงโซเชียลมีเดียของตัวเอง ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน ทาง Facebook Fanpage เที่ยวไทยเท่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เราเองมองเห็นว่าการที่จะเอาเรื่องของวัฒนธรรมมานะครับสามารถที่จะผสมผสานให้เกิดแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวได้นะครับนั้น เที่ยวไทยเท่ก็จะมีทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกันนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นแต่งเท่นะครับกินเท่ชิลเท่เทศกาลเท่นะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของใจเท่ก็คือการที่ไปเที่ยวแล้วเรามีจิตสำนึกในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์รักษาสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นให้คงอยู่มีความยั่งยืนต่อไปนะครับซึ่งเราก็หวังว่า เที่ยวไทยเท่นะครับก็สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวได้ประมาณ สิบ ล้านคนนะครับแล้วก็สร้างการรับรู้เกี่ยวเรื่องไทยเท่เนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y ที่เราต้องการจะทำตลาดในกลุ่มนี้ครับ
เชิญชวนคนไทยสร้างสรรค์กิจกรรมเที่ยวไทยเท่ ออกไปค้นหาและนำเสนอมุมมองความหลากหลายทั่วไทย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแต่งเท่ กินเท่ ทำเท่ มุมเท่ ชิลเท่ ช็อปเท่ ไปมาเท่ เทศกาลเท่ แลกความเท่ พร้อมด้วยใจเท่ สร้างสรรค์ปรากฏการณ์ความเท่ด้วยกัน และยังลุ้นรางวัลความเท่อีกมากมายจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ติดตามกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage เที่ยวไทยเท่ หรือที่เว็บไซต์เที่ยวไทยเท่ ดอท คอม